สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับท่านประพจน์ พุทธคำนะครับ เรียนท่านนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญนะครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ท่านนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์อังคสุวพรานะครับท่านประธานคณะกรรมการกำกับทิศทางการพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบาย ว่าด้วยการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่น PM 2.5 ที่มีผลต่อ สุขภาพนะครับ ท่านชาญเชาชัยยานุกิจนะครับท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการกำกับ ทิศทางและก็อดีต ปลัดกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับท่านรองประธานท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทันตแพทย์วีรศักดิ์พุทธาศรีท่านรองประธานคณะกรรมการและก็ท่านเป็นรองเลขาธิการองค์การสุขภาพนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมี ผู้เข้าร่วมรายการทุกท่านนะครับ แล้วก็ตลอดจนถึงผู้เข้าร่วมรับฟังในการเสวนาในครั้งนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ทางสสสนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้จัดให้มีการเสวนาในครั้งนี้นะครับ ในวันนี้เองนะครับผมเองก็ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปาชานะครับ ให้มาปาฐกถาแทนเนื่องจากท่านได้ติดภารกิจ ก็อยากจะเรียนว่าก็คงไม่ใช่เป็นการพูด ในนามท่านรัฐมนตรีหรือตัวแทนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะคงจะพูดในภาพรวมของ รัฐบาลด้วยเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าปัจจุบันเนี่ย เรื่องของการแก้ไขปัญหา PM 2.5 เนี่ย เป็นเรื่องของวาระแห่งชาตินะครับซึ่งมีการกำหนดมาตั้งแต่ปี 2562 แล้วนะฮะ รัฐบาลให้ความสำคัญมาก ทั้งในมิติของการทำงานในภาครัฐเอง มิติการทำงานของการที่จะแสวงหาความร่วมมือ จากทุกๆกลุ่ม พี่น้องประชาชนที่จะต้องเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันเพราะว่า เรื่องของ PM 2.5 เนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องมีการสานพลังเหมือนกับที่ท่าน เลขาได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าหลังจากที่เป็นวาระแห่งชาติแล้วเนี่ยเรามีการขับเคลื่อนที่ชัดเจนมากขึ้น ในปีที่ผ่านมาคือปี 2564 นี่นะครับเรามีผล ที่เป็นตัวชี้วัดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยของ PM 2.5 ไม่ว่าจะเป็นปริมาณจุดความร้อนหรือ hotspot ที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะจุดความร้อนเนี่ยลดลงไปถึง 52% ก็ด้วยมาตรการที่ชัดเจน ที่มีการทำงานร่วมไม้ร่วมมือมากขึ้น เป็นปีที่ทุกกระทรวงให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงเกษตรกระทรวงคมนาคมกระทรวงพลังงาน และก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือแม้แต่ในระดับท้องถิ่นพื้นที่เช่นกทมหรือแต่ละจังหวัด ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญแล้วก็ทุกหน่วยงานก็ยึดแผนตามวาระแห่งชาติที่เป็นแผนปฏิบัติที่ชัดเจน นำไปปฏิบัตินะครับแล้วก็มีตัวชี้วัดมีผลของการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมได้มากขึ้น ที่สำคัญ เรามี แนวทางเฉพาะกิจอีก12แนวทางเฉพาะกิจในปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นมติของรัฐมนตรีเพิ่มเติมจาก แผนวาระแห่งชาติซึ่งจะให้ความสำคัญในเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องการบูรณาการ ในเรื่องของการที่จะมีการใช้เทคโนโลยี แล้วก็มีการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา มันเราได้มีการจัดตั้งศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศซึ่งอยู่ภายใต้คณะอนุกรรมการสื่อสารบูรณาการ แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศซึ่งมีท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านดร.ธีรพัฒน์ประยุสิทธิ์เป็นประธานนะครับอันนี้คือกรอบโครงสร้างของศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศซึ่งที่ผมกำลังนั่งอยู่นี้นะฮะคือศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ที่ใช้แก้ไขปัญหาในภาพรวมของรัฐบาล ว่าในช่วงถึงฤดูฝุ่นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ทางศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือสกพ.เราก็จะทำงานร่วมกับทุกๆหน่วยงานเหมือนกับสบคนะที่ทำงานแก้ไขปัญหาเรื่องของการแพร่กระจายของโควิด -19 นอกจากนั้นแล้วนะครับในปีนี้เอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็มีโครงสร้างที่ชัดเจนและก็แข็งแรงมากขึ้นก็คือภายใต้คณะกรรมการป้องกันภัยพิบัติแห่งชาตินะครับก็ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธาน แล้วก็มีรองประธาน ที่เป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีท่านปลัดกระทรวงของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงทรัพยากรเป็นเลขา เพราะฉะนั้นในองค์คาพยพนี้ก็จะมีทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาขับเคลื่อนแล้วก็จะเป็นการขับเคลื่อนที่อยู่ภายใต้ปภ.ชาติ เพราะฉะนั้นการยกระดับหรือการปฏิบัติในแผนภารกิจต่างๆที่จะลงไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ ในระดับท้องถิ่น จะทำงานได้เข้มแข็งมากขึ้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอ อบต.หรือแม้แต่ท้องถิ่นต่างๆก็จะสามารถที่จะรับนโยบายรับแผนต่างๆในไปดำเนินการที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะอยู่ภายใต้ปภ.ชาติ ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับในเรื่องของแผนงบประมาณเรื่องของการปฏิบัติอะไรต่างๆการสั่งการที่เป็นรูปแบบในเรื่องของ Single Command จะชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในปี 2565 ที่เราจะมาถึงที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ฝุ่นอีกรอบหนึ่งเนี่ย ภาครัฐเนี่ย มีกลไกที่ชัดเจนละ แล้วก็มีความแข็งแรงที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เหลือแต่เพียงว่ามาตรการในการป้องกัน มาตรการในการเผชิญเหตุมาตรการในการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบได้ป้องกันตัวเองหรือแม้แต่ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน รวมไปถึงมาตรการที่จะแสวงหาความร่วมมือกับ ภูมิภาคเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ติดเราซึ่งได้รับผลกระทบในเรื่อง PM 2.5 เช่นกัน ก็เชื่อว่าจะทำได้ดียิ่งขึ้น ก็อยากจะเรียนว่า นอกจากโครงสร้างของรัฐบาลในการบริหารจัดการแล้วเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของแหล่งกำเนิด อยากจะบอกว่าแหล่งกำเนิดเนี่ย มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับทั้งที่เป็นพื้นที่ในเมืองและพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นอกเมืองโดยเฉพาะพื้นที่เกษตรและก็ในพื้นที่ป่า เราพยายามมุ่งเน้นเป็นเรื่อง การหยุดยั้งในเรื่องของแหล่งกำเนิดที่ตรงจุดมากที่สุด ถ้าเป็นในเมืองนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาคการจราจรเรื่องของการเผาไหม้ หรือการสันดาปของเครื่องยนต์ภายในเครื่องยนต์นะครับเรื่องของโรงงาน นะครับเรื่องของฝุ่นที่อยู่ในเมืองนะครับแต่ถ้าอยู่นอกเมืองเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการเผาในที่โล่งนะโดยเฉพาะการเผาในพื้นที่เกษตรและในพื้นที่ป่า ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ย จุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าเนี่ยสูงเกือบ 80% นะฮะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างประสบความสำเร็จในพื้นที่เกษตรที่เป็นไร่อ้อย กระทรวงอุตสาหกรรมสามารถ สร้างผลงานในการ โดยคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลในการที่จะมีการ สนับสนุนให้ตัดอ้อยที่ไม่เผา ซึ่งก็สามารถลดไปได้เกือบ 80% อันนี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าฝุ่นที่เกิดจากการเผาอ้อยในช่วงการเก็บเนี่ยจะน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมา เช่นเดียวกันในเมืองนะครับ เราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ รถยนต์ รัฐบาลมีรถแมพที่ว่าด้วยเรื่องของการพยายามที่จะปรับน้ำมันให้อยู่ภายใต้มาตรฐานยูโร 5 นะครับภายในปี 67 แล้วก็ให้มีการเริ่มจำหน่ายนะครับตั้งแต่ ช่วงหน้าฝุ่นในช่วงพื้นที่ที่มีความพร้อมโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็จะขยายเพิ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เองก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิตน้ำมันทุกๆรายนะครับที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์ก็เช่นกันนะครับเราก็มีรถแบบไม่ว่าเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของเครื่องยนต์ที่จะต้องเป็นเครื่องยนต์ที่ปลดปล่อย PM 2.5 น้อยที่สุดหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นค่าของซัลเฟอร์ที่จะต้องปลดปล่อยออกมาจะต้องน้อยกว่า 10 ppm นะครับของเครื่องยนต์ที่จะต้องปลดปล่อยซึ่งตรงนี้เราก็มีรถแมพที่มีการพูดคุยกัน เรื่องของโรงงานนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็พยายามที่จะออกระเบียบว่าในเรื่องของการที่จะมีการ ติดตั้งเครื่องตรวจวัดหรือตัวเซ็นเซอร์ที่ปล่องควันนะครับโดยเฉพาะการตรวจวัดค่า PM 2.5 นะครับแต่ก็รวมถึงตัวอื่นด้วยนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามีตรวจเฉพาะ PM 2.5 มันจะมีสารประกอบอื่นๆนะครับที่เป็นก๊าซที่ยัง มีผลต่อสุขภาพที่จะต้องอยู่ภายในการควบคุม ดังนั้นในเมืองเนี่ยโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องการจราจรมาก เราพยายามที่จะลดความเข้มข้นหรือความทึบแสงของควันดำนะครับปีที่ผ่านมาเราใช้ที่ 45% แต่ปีนี้นะครับเราจะลดลงมาเหลือแค่ 30% แล้วก็จะรีบประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรีบไปดูแลรถยนต์แล้วก็ได้คุยกับทาง ผู้ประกอบการทุกค่ายรถไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมีแคมเปญพิเศษในการที่จะ ช่วงก่อนหน้าฝุ่นเนี่ยต้องให้ไปตรวจเช็ครถยนต์ในราคาพิเศษเพราะว่าปีนี้เราจะเข้มกว่าเดิมแล้วก็มีการเอาจริงเอาจัง ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราตรวจได้ประมาณ 200,000 คันนะครับร่วมกันทั้งกรมขนส่งทางบกทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและคปภ.
สามารถหยุดแล้วก็ห้ามนะครับไปได้ 2,000 คัน แล้วก็มีการปรับ แต่ในปีนี้จะเข้มมากกว่านั้นอีก เพราะถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดที่มีผลกระทบต่อ PM 2.5 ในเมืองมากที่สุด แล้วก็จะกระจายไปที่ทุกๆต่างจังหวัดที่เป็น เมืองใหญ่ด้วยนะครับ ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการออกกฎกระทรวง ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของสภาอยู่ในวาระ2อยู่ ก็คิดว่าจะออกมาใช้ประกาศในปีนี้ ซึ่งจะมีอำนาจในการห้ามในการหยุด รถที่มีควันดำเกินมาตรฐานได้เลยนะครับ แล้วก็มีบทลงโทษที่ค่อนข้างที่จะ รุนแรงขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราพยายามที่จะปู สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คณะกรรมการนโยบายส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินะปัจจุบันก็คงทราบกันอยู่แล้วว่าเราคงจะต้องมีรถแมพเรามีรถแมพที่จะต้องเริ่มภายในปี 68 อันนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนของ PM 2.5 ในเมืองที่เราจะต้อง มุ่งสู่ในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงปี 65 ที่จะถึงเนี่ย ภายใต้รถแมพต่างๆเนี่ยเราก็คงยังต้องระวังในเรื่องของการ สะสมที่ฝุ่นละอองอยู่ดีนะครับ เพราะว่ายังมีรถเก่าสะสม ในบ้านเรามากมาย มาตรการที่เราพยายามใช้ก็คือมาตรการ work from home นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาได้ผลดีเพราะว่ามีเรื่องของโควิด -19 ช่วย แล้วก็เราก็จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการใช้ขนส่งมวลชนให้มากขึ้นโดยเฉพาะขนส่งมวลชนไฟฟ้า แต่สิ่งที่เป็นความท้าทายของเรามากที่สุดก็คือการเผาในที่โล่ง นะครับ พี่น้องเกษตรกร จำเป็นที่จะต้องเผาหรือไม่สามารถที่จะนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปใช้ประโยชน์ได้แบบครบวงจร และเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตก็เลยจำเป็นต้องเผาในหลาย ๆ พื้นที่ รวมถึงพื้นที่เกษตรที่อยู่ในเขตป่าด้วย อย่างเช่นไร่ข้าวโพดเป็นต้น นั้นตรงนี้เองเนี่ย เราพยายามที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการเผาในที่โล่งด้วยการจัดระเบียบการเผานะครับ ปัจจุบันเรามีแอปพลิเคชัน Burn Check ในการที่จะมีการจัดระเบียบการเผา ก็หมายความว่าในช่วงที่มีสถานการณ์ที่มีสภาวะอากาศที่ไม่ปกติ และเสี่ยงต่อการสะสมต่อ PM 2.5 เนี่ยเราก็จะใช้โปรแกรมแอปพลิเคชันตัวนี้ในการจัดระเบียบการเผา ทั้งในรูปแบบการส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน และก็รูปแบบการแจ้งตรงไปที่ท้องถิ่น ซึ่งในปีนี้เราจะมีการใช้จริง ไปพร้อมๆกับการพยากรณ์ ปริมาณฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเราพยายามจะใช้เทคโนโลยีหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมเรื่องของการใช้แบบจำลอง แล้วก็ล่าสุดทางสวทช ก็มาร่วมสนับสนุนในการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการที่จะพยากรณ์ล่วงหน้าให้ได้มากที่สุด ไปพร้อมๆกับการใช้สถานีตรวจวัดอากาศ ซึ่งเราพยายามจะกระจายให้ครบทุกจังหวัดนะครับ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Air for Thai เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าถึง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนใช้ถึง 7 ล้านคนนะแต่ว่าอยากให้ใช้กันทุกคน นั้นต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนวิถีชีวิตใหม่ที่ทุกคนจะต้องดู เมื่อถึงฤดูฝุ่นทุกคนก็จะต้องดูว่าสถานการณ์ฝุ่นที่ตัวเองอยู่ที่ตัวเองยืนอยู่ตรงนั้นมันเป็นอย่างไร จะต้องกันอย่างไรและจะช่วยเหลืออย่างไร นะครับทุกคนจะต้อง ก็อยากจะบอกทุกคนนะคือแหล่งของฝุ่นคือแหล่งกำเนิดฝุ่นเพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันใครที่เกี่ยวข้องกับการทำให้เกิดฝุ่น ไม่ว่าจะเป็น PM 10 หรือ PM 2.5 ในห้วงเวลาฤดูฝุ่นก็ต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหา นี่แหละครับก็คือทั้งหมดที่เราพยายามจะแก้ไขปัญหา นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นเรื่องของความท้าทายของเราก็คือเรื่องของการเผาในเกษตรที่เคยได้กล่าวมานะครับเมื่อเช้านี้เองผมก็ได้มีการประชุมร่วมกับคณะทำงานของท่านพระท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในการที่จะให้มีการส่งเสริมให้มีการใช้เครื่องจักรในการ จัดเก็บจัดตัดและก็บดอัดนะครับวัสดุทางการเกษตรเพื่อที่จะป้อนให้กับโรงไฟฟ้าชุมชน เพื่อที่จะป้อนให้กับภาคเอกชนที่มีโรงไฟฟ้าในการ เป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลเอาไปใช้ประโยชน์หรือไปแปรรูปเป็นอย่างอื่น ซึ่งตอนนี้กำลังได้มีการพูดคุยที่จะให้มีการสนับสนุนการซื้อเครื่องจักรนะครับภายใต้การสนับสนุนของ ภาคของการลงทุน ของการเงินหรือแม้แต่ ธนาคาร แล้วก็จะทำยังไงให้มันเกิดวงจรของการนำไปใช้ประโยชน์ที่มันก่อให้เกิดรายได้กับพี่น้องประชาชนด้วย เพราะฉะนั้น ควบคู่กันไปนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะเห็นในเรื่องของการปฏิรูปการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่ต้องใช้ไฟ ซึ่งภายใต้การ จัดที่ดินทำกินหรือคตช.ของนโยบายของรัฐบาลที่มีการจัดที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนนั้น เราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้มีการปฏิรูปการใช้ประโยชน์ที่ดินโดยไม่ทำในลักษณะที่เป็นเกษตรเชิงเดี่ยว เป็นแบบผสมผสานและไม่ให้มีการใช้ไฟ ซึ่งมันก็จะเกิดประโยชน์กับผลตอบแทนของพี่น้องประชาชนในระยะยาวแล้วก็ในทางสุขภาพอนามัยด้วย ที่สำคัญก็คือ มีผลต่อในเรื่องการอนุรักษ์ต้นน้ำลำธารด้วย นั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็จะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่นอย่างเดียวก็เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในพื้นที่ต้นน้ำด้วย สุดท้ายก็คือ เรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอกควันข้ามแดนเนี่ยส่งผล กระทบต่อประเทศไทยเราไม่น้อยนะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะครับที่มากระทบกับประเทศไทยโดยเฉพาะ ฝั่งของประเทศเมียนมาประเทศกัมพูชาประเทศลาว นะครับที่อยู่ติดๆเรา ซึ่งเราเองก็มีความร่วมมือภายใต้ ข้อตกลงว่าด้วยเรื่องของหมอกควันข้ามแดน แล้วก็มีการประสานงานผ่านทางสำนักงานเลขาธิการอาเซียนโดยตลอดก็มีการแจ้งเตือนมีการ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องการปฏิบัตินะแล้วเราเองก็พยายามที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดองค์ความรู้ถ่ายทอดบทเรียนต่างๆที่เราได้จัดทำแผนเนี่ยให้กับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีการสื่อสารกัน อย่างใกล้ชิดโดยตลอดผ่านสำนักงานเลขาธิการอาเซียน แล้วก็ผ่าน กิจการว่าด้วยเรื่องของกิจการชายแดนทางฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายทหาร นะครับก็ทั้งหมดทั้งปวงนะครับคือสิ่งที่อยากจะเล่าว่าเราเดินหน้ามาถูกทางแล้วนะครับ ภายใต้แผนวาระแห่งชาติและก็เชื่อว่าถ้าเราทำได้ ตามแผน สถานการณ์ PM 2.5 จะดีขึ้น เรื่อยๆ แล้วก็จะถึงจุดที่เราก็จะเป็นประเทศที่จะเป็นผู้นำในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกับใน ประเทศเพื่อนบ้านของเราหรือในภูมิภาคอาเซียนของเรานะ ก็ สิ่งหนึ่งนะครับขอกลับมาที่แนวร่วมที่สำคัญก็คือพี่น้องประชาชน เรามีกลุ่ม องค์กรกลุ่มสมัชชาสภาลมหายใจมีหลายกลุ่มที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากแล้วก็มีการเสนอ มีการหยิบยกประเด็นที่สำคัญเช่น ประเด็นในเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจที่จะให้ท้องถิ่นมีความเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหาเราก็รับมาแล้วก็เอามาบรรจุอยู่ในนโยบายและในมติครม.ครั้งนี้ด้วย แล้วก็ผมเองก็จะรับเอาความเห็นของสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นนำไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องราวที่เราจะเสนอต่อมติครม.เพื่อกำหนดเป็นแผนเฉพาะกิจในปี 2565 ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง สมา โทษฮะ ทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติและก็ทางสสอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการประชุมครั้งนี้ จะได้ผลของการระดมความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศเราในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ยืนยันไว้ได้เลยว่าทางสคพเองก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับทางทั้งสองหน่วยงาน และในช่วงฤดูฝุ่นนะครับเราก็จะมาร่วมงานกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่นของเราแล้วก็เรามีเป้าหมายนะครับปีนี้จะให้ดีกว่าเดิมอีก 20% นะอันนี้คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับก็ขอให้ทุกคนร่วมมือ ช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ